แล้วก็จะติดตามมาด้วยการแสดงของกลุ่มพระราชสตรีตำบลป่าซางนะครับ และก็จะเป็นการแสดงของกลุ่ม
เจ้า
ผู้สูงอายุชุดที่2ต่อนะครับ
เจ้า
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เจ้า
แม่
พร้อมตอนนี้แม่แม่พร้อมหรือยังเจ้าพร้อมแล้วนะเจ้า พร้อมแล้วเจ้า
เดี๋ยวจะกำครับกำครับ
สงกรานต์ปีนี้ทำไมพี่ไม่กลับมาเฝ้าห่วงคอยหา หายหน้าไปอยู่ไหน เมื่อสงกรานต์ปีก่อนเคยรำฟ้อนคู่พี่ชายมาสงกรานต์ปีกลายพี่จากไปไม่กลับมา สงกรานต์บ้านเราเขาหยอกเย้ากันรำคู่สนุกสนานกันน่าดูแล้วพี่ไปอยู่ไหนมา รำวงย้อนยุคแสนสุขสันต์และชื่นอุรา กลับมาเถิดพี่จ๋ามาเล่นรำวง กัน รดน้ำ ดำหัว มวลหมู่ญาติผู้ใหญ่ หมู่ญาติตายายบ่นหาพี่ชายทุกคืนวัน ไอมีคู่จูจีกันอย่างสุขสันต์ลืมคืนลืมวัน เล่นสงกรานต์ที่บ้านเรา สงกรานต์ปีนี้ขอให้พี่กลับมาเฝ้าห่วงคอยหาคิดถึงพี่ยาทุกค่ำเช้า รักพี่คิดถึงพี่เหมือนจังแต่ก่อนเก่า กลับมาเถิดบ้านเราคืนสู่เหย้าน้องยังเฝ้า คอย รดน้ำดำหัว มวลหมู่ญาติผู้ใหญ่ หมู่ญาติตายายบรรหาพี่ชายทุกคืนวัน ไม่มีคู่จูจีกันอย่างสุขสันต์ลืมคืนลืมวัน เล่นสงกรานต์ที่บ้านเรา สงกรานต์ปีนี้ขอให้พี่กลับมาเฝ้าห่วงคอยหาคิดถึงพี่ยาทุกค่ำเช้า รักพี่คิดถึงพี่เหมือนดังแต่ก่อนเก่า กลับมาเถิดบ้านเราคืนสู่เหย้าน้องยังเฝ้าคอย กลับมาเถิดบ้านเราคืนสู่เหย้า น้องยังเฝ้า คอย
เจ้าขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงสงกรานต์คอยพี่นะเจ้า
ครับ
เจ้านะเจ้าเราเป็นชุดการแสดงที่มีความพร้อมเพรียงและก็น่ารักสวยงามนะเจ้า
ท่านใดจะ ครับผมขอบพระคุณนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุมี2ชุดการแสดงนะครับ แต่ระหว่างนี้เขาจะขอขั้นด้วยการแสดงของทางกลุ่มพัฒนาสตรีตำบลป่าซางนะครับ
เจ้า เจ้า อันนี้ก็จะเป็นชุดที่หนึ่งนะเจ้า
ครับผม
วันนี้นะเจ้าทั้งแต่ละหมู่บ้านนะเจ้าเป็นเตรียมความพร้อมมาดี